สวัสดีนะทุกท่าน ตอนนี้ก็ <coughs> ทำการถอดโช้ครถนะฮะทุกท่าน ออกมาเรียบร้อย เดี๋ยวไปเอาโช้คใหม่มาก่อน โช้คเก่าผมก็ถอดแล้วเรียบร้อยนะทุกท่าน เดี๋ยวจะประกอบอันใหม่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะขี่ไปรับทีมงานบ้านเขียวมาช่วยกันทาสีหลังคาเฮียปิงนะฮะ แล้วก็เหล็กเฮียปิง ตอนนี้ก็ถอดเรียบร้อยแล้วทุกท่านนี่ ถอดเรียบร้อย อันนี้ นี่นะ ในส่วนของโช้คอันเก่านะครับ เดี๋ยวลองดู นี่โช้คอันเก่าสังเกตดูว่ามันนิ่ม ตัวนี้มันนิ่มนะ ดู เห็นไหม เห็นไหม นะ เนื่องจากมันนิ่มแล้ว เวลาเราวางไว้บนรถเนี่ย มันจะอยู่อย่างนี้ รถจะกดมันอยู่อย่างนี้ มันก็เลยตกหลุม แล้วมันก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะ มันก็ปวดตูด ส่วนอันนี้ อันนี้ตาย โช้คตายนะ ไม่ขยับเขยื้อนเลยนะฮะ อันนี้คืออันเก่า <coughs> พอเราเปลี่ยนอันใหม่เราจะไม่ใส่อันนี้เข้าไปนะทุกท่าน เพราะว่าปั๊มอันนี้เนี่ยเป็นปั๊มเบรกหน้า จานเบรกนะฮะ ซึ่งปั๊มตัวนี้มันเสียแล้วทุกท่าน เหลือแต่เบรกหลังก็พอ เพราะเบรกหน้าเนี่ย ใส่ไปก็ไม่ได้ใช้ เพราะว่ามันเสียแล้วนะ อ่ะ เราจะมาเอาเบรก ไม่ใช่เบรก เอาอันนี้มาใส่นะครับ อันนี้เป็นโช้คอันใหม่นะทุกท่าน เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไป เดี๋ยวประกอบโช้คอันใหม่ใส่เข้าไป ตอนใส่เนี่ยมันจะยากกว่าตอนถอดนะพี่น้อง ตอนถอดนี่เราตอกออกเลย เรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่งข้าง เหลือข้างนี้ <coughs> ข้างนี้จะง่ายหรือเปล่า มาลุ้นกัน ก็เหมือนกันนั่นแหละ ต้องได้โยกซ้ายโยกขวา เฮ้ย ข้างนี้ง่ายกว่า ขึ้นปึ๊บเลย มันเลย มันเลย ต้องได้ตอกลง โอ้โห โช้คใหม่มาแล้วทุกท่าน เดี๋ยว ทีนี้ก็ขันน็อตนะ เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยทุกท่าน ขันน็อตเข้าเหมือนเดิม เรียบร้อย ขันแน่นๆ ก่อน โอเค ดี แล้วทีนี้เราก็จะมาประกอบคืนนะ ประกอบร่างคืน ไหนล่ะ ไหนล่ะ ร่างของมันนี่ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวใส่ล้อก่อนก็ได้ทุกท่าน จะมาใส่ล้อกัน ขอบพระคุณนะ ผู้ใหญ่ใจดีมากๆ นะ มีเมตตาส่งโช้คมาให้อันใหม่เลย เรียบร้อยทุกท่าน ทีนี้ก็ขันน็อตคืน อันนี้ก็ขับได้แล้ว เหลือแค่ใส่บังโคลนใส่อะไรคืนก็โอเคแล้วล่ะ โอเค เรียบร้อยทุกท่าน เรียบร้อย เดี๋ยวประกอบบังโคลนอะไรคืนก็ขี่ได้เลยนะฮะ ส่วนไอ้สวิตช์เนี่ย อาจจะเอาไว้ใส่วันหลังนะทุกท่าน วันนี้เปลี่ยนแค่โช้คก่อนนะ แล้วก็ใส่บังโคลน ตอนใส่ไอ้นี่เนี่ยยากนะ ไม่รู้ดิ รถใครมาไปเช็คดูดิ หลงใช่ไหม โอ้ โอเคครับทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ ใครมาไม่รู้หนู